จะมารีวิวแมวจรกับแมวพิการที่บ้านให้ดูนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวบ้างนะครับ น้องฟริสก้าเนี่ยเขาจะตาบอดสนิทอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะขาพิการเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าขาสองข้างหน้าไม่เท่ากันข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะขาเขาจะ คุณแม่วัยสายคนสวยแมวปาฏิหาริย์นะครับที่รอดจาก FIP มาตัวนี้เป็นแมวพิการตัวแรกที่ตัดสินใจรับมาเลี้ยงเลยแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเลี้ยงแมวพิการมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะแมวพิการอีกตัวหนึ่งเขาถูกรถชนแล้วต้องตัดแขนไปข้างหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับหมอธัญวัจน์นะครับวันนี้หมอก็จะมารีวิวแมวจรกับแมวพิการที่บ้านให้ดูนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัวบ้างนะครับ ก็ ที่บ้านก็จะรับเลี้ยงแมวจรกับแมวพิการมาเยอะนะฮะเริ่มที่ตัวแรกเลยตัวนี้ชื่อว่าน้องฟริสก้านะครับ น้องฟริสก้าเนี่ยเขาจะตาบอดสนิทอย่างนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็รับมานะฮะ รับมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละฮะเขาโพสต์ว่ามันต้องการหาบ้านมันตาบอดอะไรเงี้ยเราก็รับช่วยเขามาซึ่งแมวตาบอดนี่เลี้ยงง่ายมากเลยนะครับหมอแนะนำเลยว่า ถ้าใครอยากเลี้ยงแมวจรจัดเนี่ยรับแมวตาบอดมาเนี่ยดีมากเลย มันช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ต่างจากแมวธรรมดาเลยเรามาดูคนที่สองกัน คนที่สองเป็นแมวตาบอดเหมือนกันนะครับคนนี้ชื่อว่าน้องรวยจังนะฮะน้องรวยจังเนี่ย น้องแมวผู้หญิงนะครับสามสี
Wow.
เราก็รับเข้ามาจากซอยด็อกนะครับ ซอยด็อกเนี่ยเป็นเว็บที่ช่วยเกี่ยวกับพวกแมวจรอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยรับแมวจรมาดูแลนะครับ หมอแนะนำเลยนะครับถ้าใครอยากรับแมวรับที่ซอยด็อกได้เลยนะครับมีทั้งแบบพิการและไม่พิการนะครับ นี่นะน้องรวยจังนะก็จะช่วยเหลือตัวเองได้เก่งมากเลยนะครับ นี่ กินข้าวเองได้อะไรอย่างนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3ของบ้านนะครับซึ่ง ทำไว้เพื่อให้แมว มานั่งอาบแดดนั่งดูนก อะไรอย่างนี้นะฮะจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยเลี้ยงระบบปิดนะครับ บ้านหมอเอง ชั้น3เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เป็นมีเครื่องเล่นแมวนะน้องเลยจังอยู่พอดี มีโรงแรมแมวนะครับโรงแรมแมวทั้งหมด8ห้องเผื่อใครป่วยเราก็จะได้จับเขาแยกไว้ มีห้องน้ำแมวนะครับมีต้นไม้เขาเล่นนะครับ ชั้น3นะฮะ เรามาดูแมวจรอีกคนนึงแมวจรอีกคนนึงคนนี้ชื่อว่าน้องซุปเปอร์สตาร์นะครับ น้องซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเป็นแมวจร และขาบิดด้วย ขาเบี้ยวนะฮะ จะเห็นว่าเขาขาเบี้ยวไปข้างหนึ่ง เดินเขาก็จะเดินกระยอกกระแยกกระยอกกระแยก นะฮะน้องซุปเปอร์สตาร์เดี๋ยวเรา คนนี้เขาก็จะค่อนข้างไม่ยอมให้อุ้มนิดนึง จะเห็นว่าขาเขาเบี้ยวข้างหนึ่งนะครับข้างนั้น เวลาเขาเดินเขาก็จะใช้ข้างขาลงนะฮะ น้องซุปตาเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะขาเขาจะ พิการไปข้างหนึ่ง คนนี้ชื่อว่าน้องเฮลตี้นะครับ หรือว่าน้องสุดหล่อ น้องเฮลตี้เนี่ยก็จะขาพิการเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าขาสองข้างหน้าไม่เท่ากันข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นนะฮะ แต่ถือว่าพิการน้อยนะครับ ตอนที่รับมาเขาบอกพิการเราก็เลยรับเข้ามา เพราะว่าไม่มีคนเอานะครับ น้องเฮลตี้ก็จะเป็นแมวพันธุ์ไทยตัวผู้นะครับ รับมาพร้อมกับน้องซูเปอร์สตาร์เลย แต่ว่าตัวนี้ดูจริงๆก็ดูไม่ออกเลยว่าพิการนะครับ เป็นแมวจรตัวที่สี่แล้วเนาะ โอเค เราไปดูตัวที่ห้ากันนะครับ แมวจร ตัวนี้เจอพอดีเลย ชื่อว่าน้องเหมียวเล็กนะครับ น้องเหมียวเล็กเนี่ย เป็นลูกของน้องเหมียวลี่นะครับ ลูกของน้องเหมียวลี่ก็คือน้องเหมียวลี่เนี่ยเท้าความก็คือเป็นแมวจรที่อยู่ใกล้ๆคลินิกเขามาคลอดลูกไว้ทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ ก็จะมีน้องเหมียวเล็กนะครับ ตัวนี้หนึ่งตัว อ้าว เจอพอดีเลยเหมียวลี่ เหมียวลี่ออกกล้องหน่อยลูก นี่คือน้องเหมียวลี่แม่ของน้องเหมียวเล็กนะครับ คนนี้เชื่องมากและหน้าสวยมาก เนี่ยครับ เป็นแม่ของเหมียวเล็กนะฮะ เป็นแมวจรที่แถวแถวคลินิกนะครับ เขาก็อยู่ที่คลินิกแล้วก็มาคลอดแถวแถวโครงการในคลินิกเราก็รับเข้ามานะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้น่าจะตาย สรุปลูกเขาตายไปสองตัวนะฮะ จากโรค FIP แต่เราช่วยมาได้ตัวหนึ่งคือน้องถุงเงินนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูถุงเงิน อันนี้เหมียวลี่ เหมียวลี่นะครับ คุณแม่ คุณแม่วัยใส คุณแม่วัยใสคนสวย อันนี้เราพามาดูแมวปาฏิหาริย์นะครับ ที่รอดจาก FIP มา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะพอรู้แล้วว่าโรค FIP เนี่ยเป็นโรคคล้ายๆโคโรนาไวรัสของแมว ซึ่งอัตรารอดเนี่ยต่ำมากเลยนะครับ สมัยก่อนแทบไม่รอดเลย แต่เดี๋ยวนี้เขาเพิ่งจะพัฒนาผลิตยามารักษาได้นะครับ ตัวนี้ก็รอดมาได้นะครับ แต่ถามว่ากว่าจะรอดมาก็หมดเงินไปประมาณ 50,000 ได้นะครับ แต่เขาก็รอดมาก็คุ้มแล้วล่ะครับ เนาะ เราก็ถือว่าช่วยเหลือเขานะฮะ อันนี้ชื่อว่าน้องถุงเงินนะครับ ถุงเงินเป็น FIP ส่วนพี่น้องเขาอีกสองตัวที่เหลือเสียไปเพราะ FIP นะครับ แมวจรตัวถัดมานะครับ ที่เราให้ดูคนนี้นะครับ ชื่อน้องความสุขนะครับ น้องความสุขเนี่ย เป็นแมวจรพันธุ์ไทยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย แม่เขามาคลอดที่แถวแถวคลินิกเหมือนกันนะครับ คลอดไว้ทั้งหมดสามตัว สรุปพวกพี่น้องเขาเนี่ยเสียหมดเลยนะครับ เราก็เลยมองว่า เออ คงต้องช่วยเขาแล้วแหละ ถ้าเราไม่ช่วยเขา เขาคงจะเสียชีวิตนะครับ เราก็เลยช่วยเขามา น้องความสุขนะฮะ แมวจรที่คลินิกเหมือนกัน แมวจรแถวๆบ้านหมอ หมอเขาจะรับออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแมวจรที่พิการที่เรา search ตามอินเทอร์เน็ตเป็นพิเศษอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยพิการ ตาบอดเงี้ยหรือไม่ก็รับแถวแถวที่มันมาออกลูกแถวคลินิกอะไรเงี้ยนะครับเนาะ นี่เมลลี่ออกกล้องเลยลูกคนสวยเมลลี่ อันนี้เป็นชั้น3นะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูชั้น2ของบ้านนะครับ วันนี้เราจะถ่ายเฉพาะแมวจรอย่างเดียวแมวซื้อเราไม่ถ่าย เจอพอดีเลยแมวจรอีกตัวหนึ่งคนนี้ชื่อว่าน้องแข็งแรงนะครับ อ้าวหนีไปแล้วน้องแข็งแรงแมวจรนะครับ คนนี้นะครับ ก็จะดูผอมๆดูจรๆหน่อย เขาก็จะมีลักษณะพิเศษตรงหางเขาหงิกงอนะฮะแล้วก็เขาจะพิการทางด้านแขนนะครับเดี๋ยวพาไปดู ถูแข็งแรงพามาชั้นหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเขาพิการยังไงนะฮะแข็งแรงเนี่ย เห็นเลยว่าแขนเขาจะเป็นแฉกอย่างนี้เลย นะครับเวลาเดินเขาเดินไม่สนิทนะครับเดินไม่ปกติเทียบกับขาข้างนี้ปกติตอนนั้น ตัวนี้เป็นแมวพิการตัวแรกที่ตัดสินใจรับมาเลี้ยงเลยแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเลี้ยงแมวพิการมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะ มันก็สามารถใช้ชีวิตของมันได้นะอะไรเงี้ย เลยทำให้ที่บ้านเนี่ยรับแมวพิการมาเยอะเลยนะครับ นี่น้องความสุขที่ให้ดูเมื่อกี้ ที่ แม่เขามาคลอดแถวๆบ้านนะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับแมวพิการอันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ เผื่อเอาไว้แยกแมวตอนนี้ ตัวนี้ชื่อว่าน้อง สุดปังนะครับน้องสุดปังเป็นแมวพิการอีกตัวหนึ่งตอนนี้หนาวหน่อย ก็จะเห็นว่าสุดปังเนี่ยมีแค่3ขาเท่านั้นเองนะครับเพราะเขาถูกรถชนแล้วต้องตัดแขนไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติแต่โชคร้ายนิดนึงตรงที่น้องสุดปังตอนนี้ติด FIP ด้วยนะครับตอนนี้เราก็รักษาเขาอยู่ อย่างที่หมอว่าครับปกติถ้าแมวเป็น FIP เนี่ยเราต้องเสียค่ารักษาประมาณสัก 50,000 ได้นะครับตอนนี้ก็น่าจะหมดไปมากกว่านั้นละ เพราะว่าโรคเขาเป็นโรคไตด้วยนะครับ เป็น FIP ลงไตแล้วก็รักษาเรื่องไตด้วยรักษา FIP ด้วยอยู่นะครับ เราก็หวังให้เขารอดเนาะตอนนี้เราเลยแยกเขาอยู่เพราะว่าเขาต้องกินอาหารโรคไตนะครับน้องสุดปัง นี่ให้ดูให้โชว์ขาหน่อยเร็ว ขานี่ ขาก็จะเล็กๆเป็นติ่งๆอยู่ข้างนึง แต่เก่งนะครับเก่งนะช่วยเหลือตัวเองได้ดีทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านของหมอนะครับ ที่ ก็จะไว้วิ่งออกกำลังกายได้แล้วก็แมวก็แยกได้ชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีตู้เก็บอาหารแมวอะไรอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ อันนี้สุดปังเนาะ หมดหรือยังนะน้องแมวจรแข็งแรงนะฮะที่ว่าแขนมัน ขามันไม่เท่ากันสองข้างเนาะ หมอคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับแมวจร จริงๆตัวนี้จะเรียกว่าเป็นแมวจรก็ไม่ถูกตัวเนี้ยชื่อเมเร่นะครับเป็นแมวแบบ เป็นแมวบ้านธรรมดาที่อเมริกานี่นะฮะตอนนั้นหมอไปเรียนอเมริกาแล้วก็ เขาไม่เลี้ยงต่อแล้วนะครับก็เลยรับเข้ามาแล้วก็เอาเขากลับมาเมืองไทยด้วย ค่าเสียหายในการเอากลับมาเมืองไทยก็น่าจะประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะครับ แต่ตอนนั้นได้มาฟรีเลยนะครับน้องเมเร่ ไม่นับว่าเป็นแมวจรแล้วกันเนาะนับว่าเป็น แมวที่เขาไม่เอาละกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองนิดนึงว่าเหลือแมวจรไหมนะครับ แต่น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่น่ามีละตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนั่งเล่นนะครับนั่งเล่นของหมอเนาะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแมวจรทั้งหมดนะครับที่ เรามาอยู่ที่บ้านนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะชอบมานั่งเล่นนั่งดูนก นั่งทำกิจกรรมเขาเนี่ยที่ชั้นบนนะครับ อันนี้ต้นไม้ออกดอกด้วยต้นชงโคนะครับ นี่นะครับถุงเงินเนาะ แมวเล็กนะครับถ้าคนที่ต้องการจะรับเลี้ยงแมวหรือว่าต้องการช่วยทำบุญ รับเลี้ยงแมวจรหรือแมวที่พิการนะครับ ก็สามารถติดต่อทางซอยด็อกไปได้นะครับ เราก็ช่วยกันบริจาคก็ได้ถ้าเราไม่ได้รับเลี้ยงนะฮะ ก็จะช่วยหาแมวให้เราอย่างนี้เลยนะครับ ก็วันนี้เท่านี้นะครับ